ท่านผู้ชมครับวันนี้นะครับผมจะพาท่านผู้ชมมาทานข้าวแกงครับแต่ไม่ใช่ข้าวแกงแบบที่เราเคยทานกันนะครับแต่คราวนี้นี่ครับผมเป็นข้าวแกงทอดครับท่านผู้ชมครับซึ่งหน้าตาอย่างเงี้ยแหละครับเป็นก้อนๆนี้ครับไม่น่าเชื่อใช่ไหมครับว่าจะเป็นข้าวแกงจริงๆแต่เดี๋ยวผมต้องถามที่มาที่ไปของข้าวแกงร้านนี้แล้วล่ะครับพี่ป๊อกครับสวัสดีครับพี่ป๊อกครับ
สวัสดีครับ ครับ
ผมเห็นเต็มเลยเนี่ยต้มยำกุ้งพะแนงหมูหมูคั่วกลิ้งน้ำพริกปลาทูแกงเขียวหวานเป็นมายังไงครับพี่ทำไมถึงออกมาเป็นข้าวแกงอย่างนี้ได้ครับ
ด้วยความคิดครับก็มีพระราชดำริของพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีท่านปรารถนาที่ให้คนไทยเนี่ยได้ทานอาหารแบบไทยๆแต่แบบสไตล์แบบเมืองนอกก็อาจารย์เพลินใจ กับป้าอู๊ดก็เลยคิดค้นขึ้นมาแล้วก็ป้าอู๊ดก็เลยนำมาจำหน่ายเป็นเจ้าแรก
ป้าอู๊ดนี่เป็นใคร
ป้าอู๊ดเป็นคนผลิตนะฮะ
อันนี้ที่ผมเห็นนี่ยังเป็นแบบเขาเรียกอะไรสำเร็จรูปมายังไม่ได้ทอด
สำเร็จรูปยังไม่ทอดครับ
อันนี้นี่คือยังไงครับคือเราเอาข้าวมาอัด
ครับผมคือลักษณะก็คือหุงข้าวเนี่ยอัตราส่วนครับมีสูตรนะเรามีสูตรนะครับหลังจากนั้นเอาข้าวมาคลุกกับแกงรสชาติเมนูต่างๆคลุกเข้ากันหลังจากนั้นก็อัดเป็นก้อน
ครับผม มีสูตรของเขา เข้าไป
นะครับแล้วก็มา คลุกกับแป้งชุบเก็บขนมปังครับแล้วก็ทอดพอทอดร้อนปุ๊บฟิตเลยมันก็เลยเป็นรูปแบบนี้แหละครับ
อ๋อเอาไปทอดแล้วก็ไปฟรีซก่อนเพื่อจะได้เก็บไว้ได้ด้วย
ครับผม ครับ
แล้วอย่างนี้เนี่ย ขายดีไหมลูกค้าทานลูกค้าชอบไหม
ส่วนใหญ่ชอบครับเพราะวัยรุ่นเห็นของแปลกๆมีทั้งหมด12ครับก็มีนี่ฮะตามรายการ
แล้วนี่มีกี่เมนูเนี่ยพี่ แกงกะหรี่ไก่นะครับท่านผู้ชมมีข้าวผัดปลาเค็มครับหมูคั่วกลิ้งพะแนงหมูต้มยำกุ้ง
ครับ ครับ
น้ำพริกปลาทูข้าวเหนียวลาบหมูกระเทียมพริกไทยแกงเขียวหวานหมู ข้าวผัดไส้กรอกแฮมหมู
ครับ
ขายยังไงเนี่ยขายยังไง
ก็ปกติขายลูกคำละ6 บาทลูกละฮะลูกละ
ซื้อกี่ลูกก็ได้ใช่ไหม
ได้ครับ
เดี๋ยวอร่อยป่ะผมชิมหน่อยนะ
ได้ครับ
เดี๋ยวผมเอาข้าวผัดปลาเค็มดีกว่าครับท่านผู้ชมมาบเขาให้ลูกละ6
นี่
บาท
ครับ
เป็นข้าวผัดปลาเค็มจริงๆครับท่านผู้ชมแต่มาแบบรูปแบบแปลกๆโหอย่างนี้เนี่ย
ครับผม
มื้อหนึ่งผมเนี่ย5 ลูกนี่อิ่มไหมพี่
อิ่มครับปกติถ้าอย่างนี้เนี่ย
หุ่นอย่างผมเนี่ย slender อย่างผมเลย
5 ลูกนี่อืดเลยครับ
30 บาท
ครับ
ผมได้กับข้าว5 อย่างครับท่านผู้ชมครับ
ก็มันรู้สึกแบบว่ามันรสชาติมันเต็มดีอะค่ะเหมือนข้าวธรรมดาจะเป็นจานแต่ว่าทำเป็นก้อนเล็กๆแบบเนี้ยก็สะดวกกินง่ายดีค่ะ
มันก็แปลกๆดีอะค่ะไม่เหมือนพวกข้าวแกงปกติอะไรเงี้ยค่ะ
อร่อยดีค่ะมันเป็นขนมได้
โอ้ท่านผู้ชมครับไม่ยากนะครับเมื่อกี้ชิมแล้วครับลองทอดดูดีกว่าดูซิว่าจะอร่อยเหมือนพี่ป๊อกเขาทอดหรือเปล่าพี่ป๊อกครับ
ครับ
เอาไปขายที่ไหนบ้างครับเนี่ยเห็นบอกว่าแหมขายกันทั่วประเทศเลย
<laughs> ก็มี มหิดลนะครับศาลายาแล้วก็มีศิลปากรสนามจันทร์นะครับมีสนามหลวง2ตลาดนัดธนบุรี
โอ้ อันนี้คือเราต้องให้ลูกค้าเข้ามาซื้อยังไงแฟรนไชส์ของเรา
ชุดแฟรนไชส์ครับมันมีชุดเล็กกับชุดใหญ่ชุดเล็กจะ 5,000 ฮะ
5,000 บาทได้อะไรบ้าง
ก็มีป้ายป้าอู๊ดนะครับป้ายเราจะมีป้ายป้าอู๊ดแล้วป้ายด้านหน้า
ป้ายปั๊บ
ป้ายป้าอู๊ดป้าอู๊ดข้าวแกงทอดแล้วก็มีป้ายด้านหน้ารายการ12รายการที่อยู่ครับผม12เมนู
ฮะ ครับ มีเมนูนี่ 12 ตัว
ข้าวแกงทอดอีก500ลูก
อ๋อมีข้าวแกงทอดให้ด้วยเป็นวัตถุดิบไปก่อนแค่
ครับผม ใช่ครับ
เริ่มต้นให้เขา
เริ่มต้นฮะแล้วก็ชุดใหญ่ฮะ 18,000
ชุดใหญ่ 18,000 เดี๋ยวชุดเล็กนี่ประมาณไซส์นี้ไหม
ครับผม ไม่ฮะไม่มีอะไรเลยฮะ
ไม่มี
ไปจัดการเอง
อ๋อคือเราไปจัดการเองคือผมเปิดบ้านเราก็ได้จะขายวางที่กันเอาเอง
นะฮะ ได้เลยครับได้เลยครับ
ใช่ไหมอันนั้นคือ 5,000 บาท
ครับผม
แล้วถ้า 18,000 บาท
นี่นะครับครบเซตเลยครับยกให้หมดเลย
อันนี้คือยก
เนี่ยพี่เอาตังมาก็ขายได้เลย
โต๊ะนี่เลย เขาซื้อแบบแพ็กเกจไหนไปพี่
ส่วนใหญ่ก็ทดลองทำก่อนชุดเล็ก
ก็คือ 5,000 คือขอลองก่อนนะลูกค้าจะติดใจจริงหรือเปล่าอะไรเงี้ย
ครับผม ฮะ ใช่ครับ
แล้วของสดแล้วกันใช้คำว่าของสดแล้วกันที่เป็นวัตถุดิบไปเนี่ยเก็บได้นานไหมพี่แล้วอย่างนี้แล้วผมเกิดผมไปเป็นแฟรนไชส์พี่ส่งไปบูดมาทำไงอ่ะ
ครับ ก็ของเราเนี่ยจะฟิตแข็งไว้เลยหลังจากนั้นส่งไปอยู่
แช่ฟรีซมาเลยนะ
24 ชั่วโมง
24 ชั่วโมง
นะฮะแล้วก็พอรับปุ๊บให้ฟิตต่อเลย
ผมเก็บได้นานแค่ไหนเนี่ยฟรีซไว้เนี่ย
ถ้าฟิตไว้6เดือน
แล้วของทอดอย่างเงี้ยเกิดเนี่ยทอดเสร็จแล้วเนี่ยมันกรอบถึงกี่ชั่วโมงในพี่มันยังกรอบอยู่
ใช้ 6-8 ชั่วโมงครับ
รสชาติไม่เปลี่ยนใช่ไหม
ไม่เปลี่ยนครับไม่เปลี่ยน
ไม่น่าเชื่อใช่ไหมครับท่านผู้ชมครับ ข้าวแกงทอดก้อนๆนี้ครับเป็นการต่อยอดจากอาหารไทยของเราเนี่ยครับที่เรากินกันอยู่ทั่วไปนี่แหละครับแต่ตอนนี้ครับอาหารไทยไฮเทคครับมาเป็นก้อนแล้วครับขายดีไม่ดีผมไม่รู้ล่ะพี่ก็บอกว่ายังไม่ได้ก็200 ลูกต่อวันแล้วครับแฟรนไชส์เท่าไหร่ผมไม่รู้นะครับตอนนี้แต่เสียดายจริงๆเลยผมพูดมาตั้งนานผมได้กิน อยากกินกับไข่ดาวอ่ะไม่มีอ่ะแหมไม่น่าสมบูรณ์แบบเลย
โอ้ นี่ครับมาแล้วครับไข่ดาวครับ
ฮะ มีไข่ดาวมาอย่างนี้ด้วยโอ้โหท่านผู้ชมครับ
ครับผมพร้อมเครื่องเคียงเลยครับ
โอ้โหมีเครื่องเคียงมาด้วยนะครับโอ้โหอย่างนี้นะมีนี่ผมต้องกินกับอะไรดีน้ำพริกปลาทู
นี่ครับน้ำพริกปลาทูไข่ดาวตามสูตรเลย
นี่ครับน้ำพริกปลาทูเจอไข่ดาวเข้าไปครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวผมขอไปทานกันนะครับไข่ดาว2ใบเลยอิ่มแน่ครับวันนี้บ๊ายบายครับ